สวัสดีครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็พบกับผมนะครับ ช่อง นักล่าใต้ธรณี นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะครับ ก็วันนี้นะครับ เราจะไปล่าสมบัติกันที่ไหนนะครับ จะไปหาอะไรทำทำอะไรที่ไหนนะครับ เดี๋ยว มาคอยติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปยังไงก็ขอให้ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับผมก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ก็นี่ก็เป็นแค่ อี พี ที่สองนะครับ วันนี้เราจะไปทำอะไร ที่ไหนจะได้อะไรบ้างนะครับ ภายในสองชั่วโมงนะครับ มาติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเป้าหมายแรกนะครับ แต่แต่ก็ยังไม่ใช่พิกัดที่เราได้รับทราบมานะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น บริเวณป่านะครับ ก็ได้พบกับ ตากับยายนะครับ ที่ทำนาทำนาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ได้ลงสอบถามเบื้องต้นนะครับ ก็ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณป่าที่ ก็หากินของชาวบ้านอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คนกำลังลงมาทำไร่ทำสวนนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็น บริเวณหนองสระนะครับ โอ้โห ไม้อย่างสวยเลยนะครับ ก็บริเวณนี้นะครับ ก็หน้าหน้าลงนะครับ มาสำรวจพิกัดก่อนนะเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวยังไง เราจะพาทีมงาน มาลงสำรวจอีกรอบอีกครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันอีกทีนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อจะได้พลาดคลิปข่าวหรือข่าวสารทางช่องเรานะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนครับ ก็บริเวณนี้ก็น่าจะเป็นบริเวณนาเกลือนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้โห เนินป่านะครับ ก็เดี๋ยวผมพาลงสำรวจนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณอ่าพิกัด ที่เรามาเจอโดยบังเอิญนะครับ ที่ไม่ใช่บังเอิญที่พิกัดเป็นพิกัดที่อ่าชาวบ้านแจ้งมานะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเนินเป็นเนินนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวหน้า หน้าหน้าลง เดี๋ยวผมจะลงเครื่องเป็น เอ วัน Max ดูนะครับว่าจะเจออะไรหรือไม่นะครับ ก็ ก็วันนี้นะครับ จะทดสอบเครื่องว่าประสิทธิภาพเครื่องของ เอ วัน Max นี่ก็ จะใช้ได้ในระดับไหนนะครับ เดี๋ยวมาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำ การขอเจ้าที่ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการเปิดทางนะครับ ก็ ก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองผมนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด มีมีเชื้อยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจะลงมา อ่าอีกอีกรอบนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นแค่การการสำรวจสำรวจไม้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีชาวบ้าน อ่ามาทำไร่ทำทำสวนครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่า น่าจะเป็นเศษไหนะครับ ก็จริงๆด้วยนะครับ เศษไหครับ พอดีก่อนจะลงเครื่องนะครับ ก็ได้พบบางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็ เป็นคล้ายๆเศษไหนะครับ เศษไหเก่า เศษไหโบราณนะครับ นี่นะครับ ก็ยังไม่ลงเครื่องเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้พบเป็นบางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็ตรงนี้นะครับน่าจะ เป็นเป็นหมายหมายที่ดีนะครับ ก็ดูแล้วน่าน่าจะ อ่าเข้าเข้าข่ายกับอย่างกับ อ่าที่ อ่าพี่ชาย เป็นชาวบ้านบริเวณแถวนี้ได้แจ้งมานะครับ ก็ น่าจะน่าจะใช่นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้ได้สอบถามไปยังชาวบ้านเป็นคุณตานะครับ ก็แกก็บอกว่า ก็ตรงนี้ก็น่าจะแรงก็เราก็ระวังระวังก็ ตอนนี้ก็สำรวจสำรวจพื้นที่ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็นี่นะครับเป็นเศษไหนะครับ ใช่ไปหมดเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ เอ วัน Max นะครับ เราจะมีประสิทธิผล ยังไง จะถึงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอ้โห เดินไปตรงไหนก็เจอนะครับ ก็เศษไหเก่านะครับ วันนี้เราจะเจออะไรหรือเปล่านะครับ เราจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาคอยชมไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เจอ อีกหนึ่งเสียงนะครับ ก็ยังจับพิกัดไม่ได้ครับ ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เอาชี้เป้าดำก่อนนะครับ ว่าตรงนี้จะเจออะไรหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวลงลงลงเครื่องอีกรอบนะครับ ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ดีนะครับที่ ดินยังขุดง่ายนะครับ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ พิกัดโอ้โห รอบทิศเลยนะครับ เมื่อสักครู่อยู่ฝั่งนี้นะครับแต่ตอนนี้มาฝั่งนี้แล้วครับ ก็ เดี๋ยวมาชมหลุมไปพร้อมกันนะ โอ้ น่าจะลึกนะครับ ก็ ขุดก็โอ้โหลึกพอสมควรแล้วนะครับ ก็ชี้เป้าเราก็ยังลงไม่ถึงนะครับเดี๋ยวจะใช้เครื่องลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เราต้องรู้ให้ได้ครับว่า ตรงที่เราค้นพบตรงนี้นะจะเป็นอะไรนะครับ เฮ้ย เอาแล้วนะครับ น่าจะโดนเศษไหนะครับ ก็ตอนนี้ชี้เป้าก็ยังลงไม่ถึงอีกนะครับ ก็ตอนนี้เหมือนเราจะโดนอะไรสักอย่างนะครับ ก็ เหมือนเราจะ เหมือนจะโดนอะไรสักอย่างนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นเศษไหนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่มาคอย รับชมกันนะครับต่อนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะว่าจะเป็นอะไรนะครับ ก็วันนี้เราต้องรู้ให้ได้นะครับว่าเราได้ลงทุนขุดขนาดนี้เดี๋ยวตอนนี้คาดว่านะครับ ก็น่าจะเจอเป็น เป็นน่าจะเป็น ไหนะครับ สักครู่นะครับ ชัดเจนนะครับ น่าจะเป็นไหนะครับ นี่น่าก็น่าจะเป็นหม้อนะครับ เป็นหม้อโบราณนะครับ เฮ้ย ก็น่า จะพบเป็นแค่ เศษ เหมือนเศษไหเศษหม้อโบราณนะครับก็ก็หลุมนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ไปหาที่อื่นต่อนะครับ ลงไปอยู่มังกรด้วย ก็ตรงนี้ก็ น่าจะสิ้นสุดเพียงแค่นี้นะครับ ก็เราไปที่ไหนนะครับขุดแล้วเราก็ต้อง อ่า กบคืน ด้วยนะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่เป็นปัญหานะครับ ก็เรามาเพื่อศึกษานะครับ อ่าหลังเจอ เศษอะไรสักอย่างข้าวจะเป็นสีสำริดเราก็ได้เดินมาเจอเหรียญห้าอีกเหรียญนะครับคาดว่า โดนเผาด้วยครับ ตรงนี้เรายังไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับ ก็คาดว่าจะเป็นกองขยะนะครับ แต่ก็มีเศษไหนะครับ ก็ ก็ได้เจอเหรียญอีกมากมายนะครับ ยังงงอยู่กับพื้นที่แห่งนี้นะครับ ไม่ทราบว่าจะเป็นอะไรนะครับตรงนี้ เพราะว่ามันมันแปลกๆนะครับ มันเหมือนอะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่าเรายังแปลกกับสถานที่แห่งนี้นะ ก็ถ้าเกิดเราสงสัยเราก็ดูให้มัน เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ผิดปกตินะครับ อย่างนี้นะครับก็เป็นเศษไหนะครับ เพราะว่ามันผิดสังเกตตรงที่ว่าไหมันเยอะ เยอะเกินที่ ที่จะใช่ตรงอะไรสักอย่าง ผมคาดเดานะครับ น่าจะเป็นป่าช้าหรือไม่ ผมก็ไม่ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอตาคุณตาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่าสอบถามข้อมูลให้ละเอียดนะ เพราะว่าตอนนี้เศษอะไรต่างๆ ตรงนี้มันมันน่าสงสัยมากนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ก็เดี๋ยวเราเดินต่อนะครับ แล้วเราค่อยขึ้นมาบนบริเวณเนินเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย แต่มองดูเผินๆก็เหมือนกับชาวบ้านเอาขยะมาทิ้งนะครับ แต่มันก็อดแปลกไม่ได้แล้วก็ยังไงเราก็ เราก็จะตามกันต่อนะครับว่าสถานที่แห่งนี้ มันเป็นอะไรกันแน่นะครับ จะมีอะไรหรือเปล่านะครับ